มวยบ่นอกเขาเอิ้นว่ามวยบ่นอกยับยับยอกยอกแต่บ่นอกจักที
เป็นไงล่ะ เมื่อกี้มวยบ่น็อกกันไปแล้วพี่ต้นน็อกไปกี่
สนุกมาก
ค่ะ
ยก
สนุกมากนะฮะ สนุกสนุกจริงๆนะฮะทุกคนก็เต้นกันแบบเต้นง่ายๆอ่ะแล้วมัน
เนาะสนุกเนาะ เมื่อกี้หนูก็ไปเต้นกับเขา
ค่ะ
เพลงจังหวะที่น่ารักจริงๆ
เนาะ
นะครับ
ชอบอ่ะ
ทำไมความสุขมันมันผ่านไปเร็วจัง
ค่
นะ
ค่ะ
มันแบบ
ะ
เนาะ
แป๊บแป๊บเดียวใกล้ๆจะสองจะสองชั่วโมงแล้วนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่า
มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่
ค่ะ
ลืมฮะคำถามที่เราถามไปร่วมสนุกกันนะครับ
ะ ใช่ค่ะ ทำไมถึงชอบน้องข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ ก็ยังสามารถส่งได้ทั้ง เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองเก้าเก้าเก้า หรือว่าเข้าไปโพสต์ในแฟนเพจของแฟนทีวีแฟนทีวีนะคะ
ค่ะ
โพสต์เข้ามาได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวพอล่าเลือกใช่เดี๋ยวให้ช่วยเลือกด้วย
ของรางวัลก็มากมายอย่างที่บอกจะมีของรางวัลที่เข้าทิพย์นำมาจากจากที่เกาหลี
ค่ะ
เกาหลีค่ะ
ด้วย นะฮะแล้วก็ยังมีของรางวัลจากแฟนทีวีมอบให้อีกด้วย
ใช่มีทั้งเสื้อยืด มีทั้ง ยู เอส บี มีทั้งสมุดพร้อมลายเซ็น เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ
ส่วนใครที่แบบว่าต้องบอกว่าเอ่ออยากจะไปสัมผัสกับเหล่าบรรดาศิลปินของแกรมมี่นะครับอยากใกล้ชิดเนี่ยนะฮะต้องงานนี้เลยครับ
โอ้โห บอกได้เลยค่ะ งานนี้แล้วก็เย็นนี้ด้วยค่ะเนี่ยอีกสองชั่วโมงค่ะ
ใช่ฮะ
เขาเริ่มห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปกันได้ค่ะที่ลานหน้าตลาดนัดนะคะ หน้าโรงเรียนเบญจมะเทพอุทิศนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะไปกันได้ค่ะงานนี้นะคะ
ครับ
เป็นงานแฟนทีวีแซ่บแซ่บ Festival ค่ะ เป็นแฟนทีวีสัญจรแซ่บแซ่บ
ฮะ
Festival ซึ่งคราวนี้จัดกันมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะไปกันได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นจังหวัดที่ใกล้ๆ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนำทีมค่ะ เจ้าชายลูกทุ่งเหมือนเดิมค่ะ
ฮะคุณก๊อตจักรพันธ์
คนนี้ไม่มีพลาดพี่ก๊อตจักรพันธ์ค่ะ
ครับ
พี่ก๊อตคนเดียวยังไม่พอ ยังขนน้องนิวน้องจิ๋วค่ะสองสาวดูโอคู่นี้ไปด้วยค่ะ
ฮะนิวจิ๋วไปด้วยนะครับ
และยังไม่พอค่ะ
ฮะ
มีน้องใหม่สามสาวจากเวทีเดอะสตาร์สิบเอ็ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมาตังซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแชมป์เดอะสตาร์สิบเอ็ดนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีน้องหญิงนะคะ
อ่าอันนี้แชมป์ล่าสุดเลย ครับ
แล้วก็ยังมีน้องเกรซด้วย ไปให้กำลังใจน้องๆเขานะคะ นอกจากคอนเสิร์ตที่จะได้ชมได้ดูแบบฟรีคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ก็ยังมีช็อปมีชิมมีชม
เดี๋ยว มีมีศิลปินอีกวงหนึ่ง
อ๋อหนูลืมไปวง
วงวงวงนี้พอล่าชอบมาก
อ๋อ วงนี้เลย
วงเดอะเยอไง
อ๋อ เดอะเยอ
เพลงเพลงเพลงโอ้โหนี่ นี่เขาแฟนแฟนตัวจริงของเดอะเยอเลยอ้าวร้องร้องเพลงเดอะเยอให้ฟังหน่อยดิฮะ
แหมพี่ต้น แหมพี่ต้นจะขายกันอย่างนี้เลยเหรอ เดอะเยอก็ไปนะคะใครที่เป็นแฟนคลับเดอะเยอ
นะฮะใครที่ชอบแนวแบบว่าติดติดหน่อยอะไรเงี้ยเดอะเยอฮะสนุกแน่ๆครับ
อ่าเดอะเยอเขาก็ไปนะคะ งานนี้ที่เพชรบุรีค่ะ ไปก็ได้ค่ะ ชอบชิมเล่นเกมจากสปอนเซอร์ใจดีมีมากมายค่ะ
ครับ
ไปร่วมชมชอบชิมแล้วก็ดนตรีฟรีตลอดงาน ขอบอกเลยว่าฟรีตลอดงาน แล้วแฟนทีวีก็จะมอบสิ่งดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
และเรื่องราวดีๆ คอนเสิร์ตดีๆ แซ่บๆ แบบนี้ก็ต้องขอขอบคุ
ขอขอบคุณนะครับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทอยากได้เงินสดขับรถมาเลยได้เงินไวไม่โอนเล่มโทรเลยครับศูนย์
ณ
สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน
ค่ะ All New Mitsubishi Triton Mega Cab Super Frame นะคะ เปลี่ยนทุกความเชื่อค่ะ
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าพรกระจ่างใสในเจ็ดวัน
ยำยำจัมโบ้รสต้มยำน้ำข้น อยากแซ่บก็บอกหลุดกรอบไปเล
และต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับโอเชียนคลับโดยไทยสมุทรประกันชีวิตเพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป
ย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คร้อยสิบห้าหัวฉีด แรงดีประหยัดน้ำมันขั้นเทพ
เลอแป้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับ
เย้
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคร
ขอบคุณมาก
ับที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเย็นวันนี้นะครับห้าโมงเย็นนะครับนะฮะสถานที่อีกอีกรอบหนึ่งฮะ
ๆค่ะ ไปกันเยอะ ๆนะจ๊ะ ลานตลาดนัดหน้าโรงเรียนเบญจมะเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี
เย
ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองจ้ะ
้
นะครับไม่ไม่ใช่ถนนเพชรบุรีนะฮะจังหวัดเพชรบุรีนะครับไปให้ถูกนะฮะ
เมืองขนมหม้อแกง
โอ้โห
ค่ะ
จ้าของหวานอร่อยมากแม่นแล้ว
ของกินอร่อยมาก สุดยอดสุดยอดอ่ะมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วครับนะฮะ
ค่ะ
ไม่อยากให้เราต้องจากกันเลย
ค่ะ
ฝากอะไรสักนิด
นะครับอยากอยู่กันนานๆอ่ะอยากพูดอะไรกับแฟนๆเพลงเชิญครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์นะคะตั้งแต่เพลงแรกนะคะที่ข้าวทิพย์ได้ขับร้องจนถึงนะคะมาวันนี้ก็คือมวยบ่อนอกนั่นเองยังไงข้าวทิพย์ก็ขอฝากพี่น้องแฟนเพลงเป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์ด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆนะฮะเดี๋ยวก่อนนะกำลังใจส่วนหนึ่งพี่ว่ามันมาจากแฟนคลับของข้าวทิพย์
น่ารักมากๆเลย
ค่ะ
นะฮะก็วันนี้ก็มาถือว่าเป็นส่วนส่วนหนึ่งแล้วกันที่มาสร้างสีสันความสนุกก็ต้องขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะฮะที่ สละเวลากันมาฮะบางท่านก็ต้องไป
น่ารักทุกคนเลย
บางบางคนก็ไปโกหกลูกบอกว่าจะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็โกหกพ่อแม่บอกว่าจะเรียนพิเศษอะไร
อ่า
ไม่ไม่หรอกแต่แต่มันมาที่ดีครับมันมีเรื่องดีๆนะฮะอย่างที่บอกไปเราจะมาทิ้งท้ายเอ่อ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพูดรายชื่อผู้โชคดีเมื่อเสาร์ที่แล้วก่อน
อ๋อนี่อ๋อโทษนะใช่ใช่ผู้โชคดีเมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับมีใครที่ส่งเอส
ค่ะรายชื่ออยู่ตรงนี้แล้ว
เอ็ม เอส แล้วก็ Facebook มานะครับไปดูกันครับ
ค่ะไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ
นะฮะ ยินดีด้วยครับทั้งสิบท่านนะครับหลากหลายจังหวัดนะฮะก็ได้รับของรางวัลกันไปนะครับส่วนใครที่ร่วมสนุกกันนะครับในสัปดาห์นี้ก็ติดตามได้นะครับว่าคุณเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าในเสาร์หน้านะครับทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งเพลงที่เราจะมาสนุกด้วยกันอีกอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ เสาร์หน้า แม่นแล้ว ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพลงอะไรดีอ่ะ
หมอลำดีกว่า
อ่าเอาอะไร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 
อ่า
หมอลำหมอลำหมอลำ
ส่งถ่ายมวลๆนะคะกับหงทองขนองลำค่ะ
หงทองขนองลำค่
แมนค่
เพลงนี้อยู่
ะ
ะ
ในอัลบั้ม
ในอัลบั้มตามห้อย
ต่ำห้อย
ตามฮ
อีสาน
สัน
อยอีสานใช่ไหมที่เขาที่ได้มีโอกาสได้ร้องนะครับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะมาทิ้งท้ายเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายพวกเราจะสนุกด้วยกันกับเพลงสุดท้ายในวันนี้ครับหงทอง
ค่ะ
ขนองลำค่ะ
ขนองลำข้าวทิพย์ธิดาดินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เย้ก่อนน้ำกันเด้อ <laughs> อ่า
สายลมแล้วก็ช่วยพัดต้องสาวหงทองเอามาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเสินเสินอาละว่าโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลิ นเคลียร์เสียงสอร้องเพลงคอแคนละเสียงเสียงซึ่งหาละเสียงแคนเจ้าตอนละเสียงซ้ออดอดที่นางนองโอ้ยแคน ยาวยาวที่ดาดินขับเฮา หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่หล่อเหลาถึงแม้ไม่หล่อเหลาขอให้ใจอย่าได้คนแขนรักแล้วนั่นถึงสิจนก็ว่าจมนางสิกลมหน้าพอเสียอมอยากหัวมกัน ฉันเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันละแค่นั้นเป็นพอหากพี่ชอบละเนาะติดต่อห้องทองนี้ไปกอดนอน อ่ะ อ่ะ รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอละเววาวอนเกี่ยวกันก่อนละคันเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก่อนละนางสะอ่อนน้ำพีเป็นยังไงสิได้เป็นของพี่สนองไม่ตรีน้องเนี่ยเป็นยังอย่าลับตาสั่งสันเด้อ ห้องทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจองห้องทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจับเพลอละเมอถึงใครแม้นแม้นชอบจงจองห้องใจขอขอให้มีใจรักจริง อย่ามาขอยิงแล้วพี่ก็สิ่งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอ่ะอย่าเบาคันบ่เอาอ่ะอย่าว่าละอย่ามาตัวหลอกล่อละขอให้แต่กะเทินละตัวกะเทินว่าได้ขึ้นยงก่อนสิดาต้องให้ได้น้อยจะเล่นบากสุนละตะเพียงอาเขาละยาอายผัดกะทอนนั้นดอกละนาพี่ชายนา ละนาพี่ชายนะให้ห้องทองนางมักอายเทเดละอกสิเพตนา อาย มวยบนนกเขาเอิ้นว่ามวยบนนกยักยักยอกยอกแต่บนกจักทีคนมีเจ้าของมา